เพื่อนนะครับวันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยนะวันนี้ผมเอารถ Fuyu ตัวสุดคันสุดท้ายที่ผมมีนะครับเอามาทำคลิปให้ดูนะครับซึ่งตัวรุ่น Fuyu ตัวนี้ผมไม่เคยใส่กล่องตัว อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ อ่าก็เลย อ่ะอันนี้เลยจัดให้เลยคันสุดท้ายใส่ให้ดูเลยครับเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่าถ้า Fuyu ใส่ อี เอ็ม ห้าสิบ แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าบอกไว้ก่อน ความเร็วน่าจะมากกว่ากล่องตัว จี เจ็ดสองแปดศูนย์ นะแน่นอนเลยนะครับส่วนตัวการต่อสายไฟอ่ะบอกก่อนเลยอันนี้จะเป็นแบตตัว เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับใส่ในบอกนี้ช่องทางก็มีช่องเหลืออยู่นะจะจะใส่อะไรก็ได้นะอันนี้ผมต่อให้ทดลองเฉยๆนะครับรถคันนี้เล่าความเป็นมาก่อนความเป็นมาคือผมส่งรถลูกค้าไปแล้วนะครับลูกค้าไปใช้สักพักหนึ่งตอนแรกเป็นกล่องตัว เจ็ดสองแปดศูนย์ แต่ว่าลูกค้าผมคุยลูกค้าลูกค้าขับไม่ได้ขับครั้งแรกนี่ยกล้อเลย ยกล้อนี่ถ้าถ้าใครเห็นภาพนี่แบบตลกมากผมเห็นภาพแล้ว เหลือเชื่อนะครับแล้วก็บังโคลนหลังแตกนะนี่ผมซ่อมให้ใช้ก่อนเดี๋ยวผมจะเคลมบังโคลนหลังให้เขาใหม่ก็มีถลอกถลอกเดี๋ยวรอตอนนี้อะไรมันไม่มีนะครับแล้วก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเกิดในนี้เป็นความผิดผมเองผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรก นะครับคือเวลาเราขันจีตัวนี้ไปเห็นไหมแล้วเราขันไม่สุด นะครับขันไม่สุดหรือต่อขันไม่ให้ไม่แน่นปุ๊บพอเวลาล้อมันหมุนเนี่ยปกติเราใช้เราใช้บันไดปั่นใช่ไหมจีมันจะดันเข้าไปข้างในแต่ตอนนี้คือแบบว่าเราใช้ล้อหมุนแทนไม่ได้ใช้จีหมุนอ่าไม่ได้ใช้จีหมุนคือเราปล่อยจีแล้วเดินโซ่ไว้นะครับจีบางตัวมันฝืดแล้วมันคลายออกมามันคลายมาปุ๊บเกิดปัญหานะครับนี่ บาดสายไฟสายไฟขาด ล้อเสียนะลูกค้าก็งงๆไปขี่ๆไปทำไมรถดับกลางทางอันนี้คือปัญหาหนึ่งซึ่งผมเพิ่งเจอเพิ่งเจอนี้ตัวแรกเพราะอะไรเพราะจีตรงนี้มันเป็นเป็นตารางตารางเห็นไหม มันกินสายไฟได้ง่ายมากเลยนะครับอันนี้ก็ระวังด้วยเผื่อเผื่อใครบางคนเนี่ยใช้ล้อตัวนี้แล้วก็ เอาใส่จีแล้วตอกจีไม่แน่นนะอันนี้มีเจออยู่สองเจ้าแล้วอันนี้คือเจ้าแรกที่ผมเจอที่กับตัวเองนะแต่เจ้าอื่นคือลูกค้าลูกค้าส่งมาผมก็ยังงงว่าสายไฟตรงนี้ทำไมขาดอ๋อถึงเข้าใจอีกทีว่าขันจีไม่แน่นพอเวลามีโซ่แล้วจีมันคลายออกมามันจะดันมาเบียดสายไฟกับตรงด้านข้างอ่ะด้านข้างตัวนี้ตอนนี้ผมก็เลยไม่ได้ใส่จีเขาไปเลย นี่ไม่ได้ใส่จีด้านข้างไม่ได้ใส่จีเขาเพราะว่าถ้าใส่จีไป ก็เดี๋ยวจะเกิดอาการเดิมแน่นอนนะครับแต่ว่าบันไดเขาไม่ได้ใส่อยู่แล้วเพราะว่ารถแบบนี้นะครับ คือความเร็วสูงคงไม่มีใครไปใส่กระไดหรอกบางทีไม่ได้เหยียบกระไดแล้วปล่อยรถมันไหลอ่ะกระไดมันหมุนไปตีขาก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มเรื่องของเสียงได้ให้นิดนึงเพราะว่าเสียงเสียงแตรกับเสียงเลี้ยวมันดังเกินไปนะครับอาจจะเอากระเทปไปปิดฝาด้านหน้าเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังส่วนสายตัว เอ็ม นะครับ เราใช้เจ็ดสิบสองโวลต์ตัวชุด ที่จะไปต่อใช้กับไอตัว รีโมทผมไม่ได้ใช้แต่ถ้าใครอยากจะใช้รีโมทก็ต้องบอกล่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะหารีโมทที่มันรองรับเจ็ดสิบสองโวลต์ได้เพราะรีโมทเดิมๆกล่องป้องกันขโมยเนี่ยมันให้ใช้ได้แค่สี่สิบแปดถึงหกสิบถามว่าใช้เจ็ดสิบสองได้ไหมใส่ได้แต่ว่ามันจะมีดึงกระแส นิดๆถ้าเราจอดรถทิ้งไว้ในระยะเวลานานๆนะครับมันจะแบตเตอรี่ไฟมันจะอ่อนลง หรือว่าถ้าเราปล่อยไว้เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเนี่ยมันอาจจะทำให้แบตเตอรี่เสียได้นะครับผมก็เลยต้องไม่ใส่ตรงนี้ดีกว่าเพราะไม่อยากให้ไฟมันไป drop ที่อื่นไม่ให้ไหลไปตรงอื่นครับ อันนี้คัทเอาท์ไม่ได้เกี่ยวอันนี้ผมทำการทดลองผมจะใส่คัทเอาท์ติดเอาไว้นะครับแต่จริงๆจะต่อตรงเข้ากับตัวแบตได้เลยนะครับส่วนตัวกล่อง อ่าสายก็จะมีอยู่สองกลุ่มอ่ากลุ่มแรกก็เป็นชุดมอเตอร์ชุดมอเตอร์ก็ต่อ อันนี้มีการสลับสายนะครับเพราะว่า เล็กน้อยเพราะผมจะจูนผมไม่ผมไม่ได้สลับที่คอมมากหรอกบางทีมันจะไม่ได้ดีที่สุดเรากลับไปกลับมาคือสายที่กลับที่ดีที่สุดของล้อแปดล้อก็คือ นะครับเหลืองไปอยู่ที่ ตัวน้ำเงินนะครับเขียวอยู่ตรงกลาง แล้วก็ส่วนตัวน้ำเงินนะครับก็ไปอยู่ที่เหลืองอ่าส่วนตัวสาย Hall sensor ตัวนี้ ก็กลับตามนะครับกลับตามด้วยใครถ้าใครไม่เห็นนี่กลับตามด้วย อ่าค่อยๆดูนะอ่ากลับตามไปด้วยนะครับสำหรับบางคนที่ซื้อกล่องตัวนี้แล้วจูนสำเร็จไปนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องล้อไม่หมุนผมเชื่อเลยว่าหลายคนจะล้อไม่หมุนเพราะเกิดปัญหาอะไรเพราะว่าสายมอเตอร์ก็ไม่รู้ว่าสายไหนนะครับข้อหนึ่งแล้วข้อสองคือสายตัว Hall sensor ก็ไม่รู้สายไหนครับ เวลาผมจูนไปให้ส่งกล่องไปให้สำเร็จรูปคือสายมอเตอร์กับสายกล่องเนี่ย มันจะเป็นสายเดียวกันพยายามจะกลับกลับสายให้ได้ได้ main เดียวกันสมมติตอนนี้คือ อ่ะฝั่งนี้เป็นฝั่งปลั๊กกล่องนะครับเหลือง เขียวน้ำเงินอ่านี้เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับไอ้ฝั่งปลั๊กมอมอเตอร์เรากลับเห็นไหมเป็นน้ำเงิน เขียวเหลืองอ่ะที่ที่มอเตอร์นี่ก็กลับนะครับอันนี้ Hall sensor นะที่มอเตอร์เรากลับเป็น น้ำเงินเขียวเหลืองเหมือนกัน กลับเพื่อฮะให้ล้อมันหมุนมากลับด้านถ้าเราไม่กลับตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะล้อจะหมุนกลับไปอีกแถบหนึ่งหรือบางทีก็ล้อไม่หมุนหรือเออก็มีนะครับเพราะว่ากล่องมันจูนที่องศาล้อแบบนี้ไว้นะครับอย่าเผลอนะฮะอย่าเผลอถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ถามเรามาเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าเออต่อกลับไปยังไงครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ให้อีกทีนึงนะครับส่วนเรื่องสายหลักๆที่ต้องใช้นะครับหลังจากต่อกล่อง อี เอ็ม แล้วต่อไฟเข้าเรียบร้อยเราก็ต้องหาสายสวิตช์ก่อนเลย สายสวิตช์เป็นยังไงอ่าสายสวิตช์ตัวนี้เดี๋ยวมาหาสายสวิตช์ก่อน สวิตช์สวิตช์เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่สวิตช์นี่ที่มันนี้ไว้อ่ะอันนี้คือเราเปลี่ยนปลั๊กมันไม่ใช่ปลั๊กเดิม นะครับสวิตช์ก็สีนี้อ่าดูใกล้ๆกันเลยสีนี้ นะครับต่อไปจะหาสายสวิตช์เจอปุ๊บอ่าระบบมันก็จะหมุนได้เลยใช่ไหมเราก็ไปหาสายตัว คันเร่งต่อ นะครับคันเร่งตัวโวทอย ดูง่ายมากเลย อ่าดูสีดำนะครับอันนี้เขียวนี่ก็คือตัว สายเซ็นเซอร์มันส่วนฝั่งนี้จะเป็นชมพูหนึ่งมองชมพูวะ อ่าชมพูนี่ก็คือไฟบวกห้าโวลต์นะครับจำไว้เลยบางคนเนี่ยต่อสาย ตัวนี้สลับกันเพราะว่าตัวปลั๊กเนี่ยเขาไม่ได้สลับเลยเสียบไปเลยอันนี้ก็ล้อไม่หมุนนะครับอีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่สองก็คือแบบถ้าต่อผิดก็เกิดจากการเราต่อสายระหว่างชมพูกับเขียวผิดหรือไม่ก็ดำกับชมพูผิดแถบลองดูด้วยปลั๊กแต่ละตัวไม่เหมือนกันอันนี้ผมไล่ให้แล้วนะครับอ้าวทำไมสายนี้เป็นอย่างนี้อ่ะสายนี้จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าสายฝั่งนี้ไอตัวเมนของตัวรถจักรยานไฟฟ้าแต่ละรุ่นเมนมันไม่เหมือนกันอ่าเราอาจจะไล่ด้วยวิธีใช้กล่องตัว ตัวอยู่นี่ปะ ชุดกล่องกล่องจูนกล่องให้หาสายไฟอะ อยู่ไหม เออโยนกล่องตัวนี้ให้หน่อยอ่า โทษทีขอบคุณครับ อ่ากล่องตัวนี้ เราใช้ตัวตัว test ตัวนี้นะครับ test หาตัวสายนะฮะมันจะมีให้ใช้เนี่ยเลือกของสายคันเร่งตัวนี้ได้นะฮะหาซื้อได้ตาม Shopee น่าจะตกตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่เราขยันเลือกก็น่าจะได้ถูกนะครับอ่ะแล้วเมื่อเราหาสายกุญแจเจอปุ๊บอันเนี้ยเราก็สามารถเปิดกล่องเลยแล้วก็ใช้ ใช้กุญแจอ่าเปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็หมุนหมุนล้อดูลองเร่งดูแต่ว่าตอนนี้จะยังไม่มีผลกับเรื่องเกียร์นะเราก็ไม่สนใจถ้ามันหมุนได้ก็คือจบแล้วเราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรแล้วนะแต่ถ้าจะให้ดีถ้าเกิด save ไว้ก็ซื้อคัทเอาท์มาสักอันหนึ่งคัทเอาท์นี่ผมเอาคัทเอาท์ไฟบ้าน มาเพื่อต่อ test ไม่ต้องการให้เกิดการ spark ของปลั๊กเวลาเราเสียบนะครับอันนี้เป็นผลดีนะครับแต่ว่าเวลาเราเลิกใช้กล่องควรจะดับสวิตช์เพราะว่าไฟมันจะแช่อยู่ในกล่องแต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไอ้ไฟที่ประจุไว้ในคอนเดนเซอร์ในกล่องมันจะคายเวียนออกมาเลี้ยงระบบทำให้มันหมดเวลาเราเสียบปลั๊กใหม่มันก็ spark ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะต่อไปก็เป็นสายเกียร์ สายเกียร์เนี่ยตัว จากตัวกล่องมันให้มาสาม สามเส้นใช่ไหมแต่มันไม่จำเป็นต้องใช้สามเส้นหรอกจริงๆมันใช้สองเส้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเส้นที่มันเป็นเส้นกาวเส้นกลางเนี่ยมันจะยึดอยู่กับไอตัว ฝายไฟลบของตัวรถอยู่แล้วนะครับก็เลยอาจจะต้องใช้แค่สองเส้นนะครับเลยไม่ต้องมาสนใจมันว่าทำไมมันมีสองเส้นจริงๆมันใช้ได้ไม่ต้องเดินสายเพิ่มนะครับเพราะมันอยู่กับสายตัวนั้นอยู่แล้วนะครับโอเคอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอันนี้คือสายคอมพิวเตอร์สำหรับจูนนะครับถ้าซื้อกล่องนะครับถ้าไม่ได้รับจูน ไม่ได้จูนจากผมมาคือจะได้กล่องเปล่าๆกับสายตัวนี้นะครับแต่ถ้าจูนที่ผมไปนะผมจะตั้งค่าไว้ให้แล้วผมจะแถมสายจูนตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับสายจูนที่อยู่ที่คอมนะครับเผื่อเวลามีปัญหาเนี่ยก็ผมผมจะมีลิงก์ให้ลิงก์วิธีการปรับแต่งอะไรเงี้ยผมนี่ผมทำลิงก์เพิ่มไว้ต่างหากครับถ้าเกิดไม่เข้าใจว่าเอออยากจะปรับโวลต์หรือล้อไม่ได้องศาไม่ได้ล้อไม่หมุนอะไรเงี้ยผมทำไว้ให้ในนั้นส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็นี่ผมก็อธิบายไว้ให้เรื่อยๆเผื่อใครเอาไว้แก้ปัญหานะครับสายต่อไปก็เป็นสายเบรก ตัวนี้สายเบรกนี่คือมันใช้เป็นเบรก high แต่ตัวนี้เราเอาสายตัว P มาใช้ใช่ไหม เอาหรือตั้งไปเบรก
ตั้งเป็นขาตั้ง
เอาตั้งเอาเป็นเบรกขาตั้งเออตั้งไปเบรกขาตั้งเบรกขาตั้งหมายความว่า เราใช้กำเบรกปุ๊บระบบจะตัดนะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถ gen พลังงานมาได้เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เข้าระบบ gen พลังงานโดยใช้เบรก high เบรก high คือ คือกล่องมันมันมีคำสั่งให้ว่าสายเบรกตัวนี้ต้องมีไฟ สิบสอง โวลต์เท่านั้นไปเลี้ยงมันถึงจะอ่าจากกล่อง ดี ซี to ดี ซี หรือว่ากล่องหรือไฟก็ได้อะไร สิบสอง โวลต์มาป้อนคำสั่งมันให้มันมีการ gen พลังงานกลับไปชาร์จแบตซึ่งกล่องตัว เจ็ดสองแปดศูนย์ มันไม่ต้องแต่กล่อง อี เอ็ม มันต้องใช้เพราะว่าจริงๆกล่อง อี เอ็ม เนี่ยมันใช้กับพวกมอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่พวกจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับโอเคสายตัวอื่นเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วสายถอยหลังเอ่ยสาย cruise เอ่ยเอาไม่ได้ใช้สายเกียร์สี่เราไม่ได้ใช้เพราะเรามีการปรับแต่ง ตรงหน้าคอมไว้คือเกียร์เกียร์สามที่เราปรับแต่งก็คือให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าบางคนใช้เกียร์สี่อาจจะปรับตัวเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกอ่ะไม่ต้องถึงร้อยอาจจะมาแปดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบก็แล้วแต่นะก็สามารถใช้เกียร์สี่แล้วก็มีความแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะเผื่อเวลาแบบเฮ้ย เกียร์สี่เว้ยอยากจะมีเกียร์สี่หลายๆเกียร์แต่จริงๆแล้วมีหลายเกียร์มันก็สนุกดีนะครับแต่ว่ามีเยอะไปมันก็ไม่มันถ้าขี่ทุกวันขี่ประจำแล้วเรารู้มือแล้วเราก็แค่บิดคันเร่งนะแต่บางคนนี่แบบมีเกียร์เยอะเกินนะครับเวลาคนอื่นมากระโดดขับปุ๊บปรับเกียร์อะไรวะปรับไม่ถูกบิดยกล้อหงายท้องนะเยอะแยะไปนะครับอันนี้ผมจูนให้ลูกค้าแบบใหม่ ปกติเราจะไม่ค่อยได้จูนอย่างนี้ให้คือเกียร์หนึ่งเราจะจูนแบบ soft มากผู้หญิงขี่นะครับขี่ไปเรื่อยๆจากศูนย์จนถึงหกสิบ เจ็ดสิบแต่ว่าไปแบบไม่เร็วนะครับแล้วเกียร์สองอาจจะแบบมีการออกตัวที่เร็วขึ้นปื๊ดอ่าออกแต่ว่าก็ไม่ถือว่า ออกแรงมากส่วนเกียร์สามเนี่ยคือแบบแรงเลยแบบ hardcore เลยแบบยกล้อได้นะฮะแต่นี้คือจะให้ลูกค้าแบบฝึกรู้คันเร่งก่อนว่าคันเร่งควรจะเป็นยังไงนะครับตัวของรถ Fuyu ตัว ที แปด เนี่ยมันมีตัวมือเร่งอยู่แล้วหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะฮะอันนี้เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรฮะตัวนี้ลูกค้าเขาติด ตัวยึดมือถือเพิ่มนะครับก็มีเหล็กตัวนี้นะอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ตัววัดโวลต์เราให้อยู่แล้วนะครับพอ save ไว้เรื่องแบตเตอรี่นะครับส่วนแบตเตอรี่ตอนนี้ที่เราใส่เป็นสิบห้าแอมป์ นะครับอนาคตอาจจะมีแอมป์เยอะกว่านี้มาเพราะตอนนี้เราหาไม่ได้มันมียี่สิบ ยี่สิบใกล้เคียงแต่ว่าคือความโตมันโตมากเกินไปมันเข้าบล็อกไม่ได้แต่นี้มันเข้าบล็อกได้นะครับเครื่องชาร์จก็ของเรามันตัดอยู่แล้วใช้กับตัวแบตเตอรี่โดยตรงนะฮะอ่ะก็ไม่มีอะไรไปดูรอบล้ออันนี้เราเปิดรอบล้อเกียร์หนึ่งไว้เท่าไหร่ อ่าขอดู อ่าตอนนี้คือแบตเตอรี่ยังไม่ถือว่าเต็มมากหรอกแต่ก็เกือบจะ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อกี้พี่ถอดลืมไปถอดปลั๊กไอ้ตัวมอเตอร์ออก อ่า โอเคเดี๋ยวผมไปดูเกียร์หนึ่งอันนี้ขอไปเกียร์หนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวดูเกียร์หนึ่งบิดสุดนะ อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบนะแต่เกียร์หนึ่งนี่คือจะช้าหน่อยแต่วิ่งก็ประมาณทัก อ่าสี่ร้อยกว่าก็น่าจะมีประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบ ได้นะครับอ่าเกียร์สอง เกียร์สองแปดร้อยกว่าโหแต่เกียร์สองนี่ น่าจะมี หกสิบกว่าแล้วนะหกสิบเกือบเกือบเจ็ดสิบนะถ้าเกิดไหลๆนะไปดูเกียร์สามครับ เกียร์สามพันสามกว่าก็พันสี่โดยประมาณ อ่าสังเกตเมนูมันจะมีขึ้นอยู่ อ่า low high low mid นะครับ high ส่วนเกียร์สี่เราไม่ได้ต่อตัว S นี่ฮะเราไม่ได้ต่อไว้ นะครับแรงดันอ่ามีแรงดันกระแสนี่บิดล้อเปล่าเกียร์สี่ ก็ประมาณหกแอมป์ห้าแอมป์หกแอมป์อ่า เกียร์สองฮะ เกียร์สองก็กินเกียร์หนึ่งนี่โทษทีนี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งอยู่ประมาณสองแอมป์ถ้าเกิดใช้เกียร์หนึ่งกินที่สองแอมป์เนี่ยถามว่ารถแบบสิบห้าแอมป์จะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่ มีคนจะชอบถามเลยคำถามบ่อยมากเลย ถ้าเกิดรถมันวิ่งไม่เร็วอ่ะแบบวิ่งเรื่อยๆใช้งานทั่วไปเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมเคยวิ่งแล้วนะห้าสิบกิโลได้ถ้ากินสองแอมป์คิดดูสองแอมป์คุณจะเฉลี่ยเดี๋ยวสิบห้าแอมป์มันเท่าไหร่ สิบห้าแอมป์ก็ต้องเฉลี่ยไปสองแอมป์ต่อชั่วโมงความเร็วตีไปสักสี่สิบก็น่าจะมีประมาณสักห้าสิบกิโลถึงอย่างน้อยนะครับถ้าเกียร์สอง คิดแบบเพอร์เจอร์เพอร์เจอร์เลยนะครับเกียร์สองอาจจะเหลืออยู่มาสักสี่สิบเป็นไปได้สี่สิบถ้าเกียร์เกียร์สามถ้าบิดหมดหมดก็ผมให้แค่ยี่สิบพอเพราะว่ามันจะมีค่าสูญเสียจากความร้อนของสายไฟ นะครับความร้อนของสายไฟความร้อนของกล่องความร้อนของล้อเนี่ยมันจะมีค่าชดเชยตรงนั้นมาเสียทำให้ระยะทางมันหายไปเพราะหลายคนเนี่ย เล่นรถไฟฟ้านี่ก็กังวลเรื่องแต่ว่าเฮ้ยมันจะจะซ่อมยากไหมจะกินไฟไหมอะไรเงี้ยเออแล้วต่อสายยังไงถ้าเสียเนี่ยจะหาร้านซ่อมได้ไหมเนี่ยจะเป็นที่กังวลนะฮะอนาคตน่าจะมีร้านที่ซ่อมแต่งมากขึ้น นะครับโอเคส่วนเรื่องเปลี่ยนล้อ ผมฝากไปนิดนึงนะครับรถไม่ว่าจะเปลี่ยนกล่องหรือไม่ได้เปลี่ยนกล่องเนี่ยเปลี่ยนล้อนี่จะเหมือนกันนะครับอาจจะยากกว่าตรงที่ว่าเปลี่ยนกล่องบางทีสายไฟอาจจะเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าวิธีการเปลี่ยนล้อหลังยางรั่วยางแตกเนี่ยเราต้องถอดล้อมันทั้งวงอย่างนี้ถูกต้องไหมแต่ว่าก่อนที่จะถอดล้อมันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องถอดสายไฟจากตัวกล่องนี้ก่อน อ่าถอดจากสายไฟกล่องอย่างตัว Fuyu เนี่ยกล่องมันเหน็บอยู่ตรงนี้กล่องมันอยู่ตรงนี้นะครับคุณต้องแกะรถแกะกรอบตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เปิดฝาน็อตสี่ตัวนี้นะครับแล้วแกะสายไฟอ่าพยายามติ๊กเอาไว้เขียนสีไว้เลยสีเหลืองสีเขียวสีอะไรหรือถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็ชักปลั๊ก Hall sensor ออกคุณจะได้ล้อคุณมาเป็นตัวเปล่าอย่างนั้นก่อนที่คุณจะเปลี่ยนยางหลังจากนั้นคุณจะสามารถเปลี่ยนยางได้เลย นะครับโอเคก็เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวผมไป test ความเร็วให้แล้วพร้อมที่จะส่งลูกค้านะครับลูกค้ามีรถล้มมาก่อนแล้วคันนี้ยกล้อนะครับรถตอนนี้ค่อนข้างเยอะผมไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาทำคลิปเลยเพราะว่าหลายคนมามาเรียนมาทำมาศึกษาเรื่องจูนที่ผมผมก็ทั้งดูแลทางบ้านด้วยก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับมีทำคลิปวันนี้ลงไว้เป็นคลิปไปดูรถมาแต่งแต่รถมันไม่มีผมหารถซื้อรถตัวนี้ซึ่งเป็น Fuyu ตัวดิสไม่มีนะครับวันนี้มีรถคันนี้มาเดลโก้เห็นไหมแล้วก็มีมีโออีกหนึ่งคันมี แซด เอ็กซ์ โทษทีแล้วก็มีรถคันนี้ไม่อยากโชว์คันนี้เลย เดี๋ยวต้องเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องหาคนจะต้องหารถรุ่นนี้แน่เลย เนี่ย จริงๆรุ่นนี้สวยมาก นะแล้วก็มีเดลโก้ที่พร้อมจะส่งอีกหนึ่งคันนะเพิ่มแบตเป็นหนึ่งร้อยแอมป์ไม่ได้ทำคลิปนะ ตอนนี้รถทำออกไปหลายคันแต่ไม่ได้ทำคลิปเลยวันนี้เพิ่งจะเออมีโอกาสได้ทำคลิปก็เลยรีบทำซะก่อนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเสร็จคันนี้แล้วเดี๋ยวไป test คันนี้ต่อกัน นะครับ ก็รถประกอบเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ามันมืดไปหน่อยนะลองมืดๆก็พอจะมีแสงอยู่ผมก็เลยลองให้ดูก่อนนะแต่แรกว่าจะไปลองข้างนอกให้นะครับ ก็ไม่ทันลองในโกดังนี่แหละแต่ว่า ดีที่สุดก็อาจจะลองแถวนี้ถนนมันก็วิ่งได้มาแปดสิบกว่าแหละถ้ารถวิ่งเก้าสิบนะเพราะว่ารถถนนมันเป็นสะเทือนตลอดทางนะครับ เอาให้ดูก่อนนะตอนนี้ก็คือผมถอดตัวบันไดออกไปแล้วนะครับถอดแกนอ่าแกะถอดถอดเฉพาะโซ่แล้วก็เอาตัวสเตอร์ออกไปนะฮะ ไม่อ่าถึงจะขึ้นนะแต่ก็ไม่ตรงเพราะว่ามันกล่องมันเป็นวัวทอยนะครับแต่แบตเตอรี่ตอนนี้มีใช้ไปแล้วเหลือประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตไม่เต็มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราแค่ลองดูก่อน test งานดูก่อนนะฮะโอเคไปลองขับกันดู ฮึบน่า นี่ลองเกียร์หนึ่งก่อนครับเพราะว่าตอนแรกนี่คือเกียร์หนึ่งมันดึงมากตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปลองดูดิว่ามันดึงไหม อ่ะนี่บิดสุดเลยฮะ คือจะไม่ดึงเหมือนตอนแรกแล้ว แต่ว่าบอกก่อน บิดอย่างเงี้ยมันไม่ดึงนะแต่ถ้าเวลาเราบิดอย่างเงี้ยแล้วเรามันเหมือนกระแทกคันเร่งอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีมันจะดึงบึ๊ดขึ้นมาเลยนะถ้าเรากระแทกเพราะเหมือนแบบกล่องมันจะเปลี่ยนการทำงานเป็นว่าแบบว่ากล่องพวกโวทอยอ่ะมันแบบเหมือนให้เราแบบเอ้ยตอนนี้เรากำลังรีบใช่ไหมเดี๋ยวมันจะดึงบึ๊ดออกมาเลยแต่ว่าคือตอนนี้คือเราจูนเกียร์หนึ่งให้นิ่ม สำหรับรถใช้งานเลยก็ได้ว่าได้ หมาคิดกวนไหม หมาตกใจรถว่ะ นะครับ อ่า โอเค มันอาจจะมืดไปหน่อยนะวันนี้ที่ผมพามานะแต่ไม่รู้ว่ากล้องมันจะมืดเปล่านะโอเค อ่านี่เกียร์หนึ่งสุดของเกียร์หนึ่ง ได้แค่ยี่สิบห้านะครับปลอดภัยไม่ล้มแน่นอนนะเกียร์สองเนี่ย อ๊บอ๋อ เกียร์สองก็ยังนุ่มนิ่มอยู่ เอาแบบไหลๆเกียร์สอง โอ้ อ่า เกียร์สองประมาณห้าสิบสามครับ อ่า โอ้ แรงเยอะมากครับ ขับรถอย่างนี้นะฮะ วัยรุ่นก็ขับกันอย่างนี้เหรอวะเนี่ย จะไปทางไหน <laughs> โอเค นะครับ แต่ที่ไมค์นี่มันจะไม่ตรงตอนนี้แหละที่ไมค์มันจะเออเออนะ เพราะว่า เรื่องของเซ็นเซอร์ ที่มันยังใช้ไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียเลยแต่ว่ารถส่วนใหญ่เราดูแค่แบตเตอรี่ก็พอนะแบตเตอรี่หมด อ่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ความเร็วส่วนใหญ่แล้วเราขับ ถ้าเราไม่ได้มองอะไรมากเพราะว่าพวกนี้เราไม่ได้จับความเร็วอยู่แล้วนะครับ อ่าไปต่อไปต่อเดี๋ยวเราจะซัดสามออกไปเลยแล้วแซงรถกระบะไปเลย นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า มามามาอ่าบุยเบิ้ลรอโชว์ด้วยแต่เราบีบแซงเลยครับ อ๋อไปแล้วโอ้โห นี่เกียร์สามนะครับ แบตไม่เต็มนะเนี่ย พอครับประมาณนี้กำลังดี อ่าประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแปดสิบ อ๋อ แต่มันคือมืดแล้วไง เดี๋ยวไปดูไฟเจ้านี้ดูอ้าว มันก็ไม่ถือว่าสว่างเท่าไหร่นะตอนนี้ แต่ต้องขอกลับแล้วล่ะ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองพีคกันแต่ว่าก็วิ่งประมาณแปดสิบต่อเนื่องได้นะ ถนนไม่ค่อยดีด้วย อันนี้คือจะดึงแล้ว ถ้าเป็นเกียร์สามนี่คือขับไม่ดีนี่ยกล้อเลย อ่า ขับไม่ดียกล้อเลย อ่า สำหรับคนที่แบบขับรถแล้ว รถมันจะวิ่งเหรอวะไม่รู้ว่าสับสามไปเลยฮะให้เพื่อนขับสามไปเลยสำหรับผมเนี่ย ผมเองอาจจะขับสามแต่ถ้ารถถ้าฝึกหัดขับเนี่ยผมจูนไว้สามระดับนี่คือเกียร์หนึ่งเนี่ยวิ่งแค่ยี่สิบห้าแต่ไม่มีผลกับการดึงเท่าไหร่นะครับอ่าโอเค คือเราขับแล้วมันไม่ดึงเนี่ยบิดแล้วปุ๊บอ่ามันจะไม่ค่อยดึงกระชากแรงอันนี้คือแบบ จูนไว้ให้แม่บ้านขับโดยตรงนะครับไม่ใช่ว่าพ่อบ้านนะแต่ถ้าแม่บ้านรู้สึกว่าขับเกียร์หนึ่งแล้วมันช้าไป รถคนอื่นแซงแล้วมันหน้าหมันไส้หน้าโมโหนะ ก็ปรับไปที่เกียร์สองนะครับ แต่ถ้าเกียร์สองยังไม่สะใจยังรู้สึกว่ามันยังโมโหเล็กๆเล็กๆน้อยๆหรือมันยัง เฮ้ยไม่ได้เกียร์สามไปเลยครับรับรอง อันนี้สุดแน่นอนอ่าเอาละ ตรงบ้านผมนี่ก็จะอยู่โรงงานมัดดัสมิลฮะรถจอดรถแถวนี้เอาละ โอเคปูดอ่าแต่นี่เราใช้เกียร์สอง สวัสดีครับ อ่า อ่าเพิ่งจะมาหวัดดีตอนนี้โอเค ไปแล้วเข้าสามต่อโอ้หมาโอ้ยชอบจริงๆ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าฟูยุมันหนึบมาก ฟูยุพวก T แปดเนี่ยเบรกหนึบเนี่ย อ่า คือมันหนึบมาก คือแบบว่ารถมันก็เบานะครับถ้าเกิดผู้หญิงหรือผู้ชายขับน้ำหนักแค่ประมาณ อ่าหกเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยโอ้มันคุมอยู่เลยผมผมท้าเลยว่าเบรกน่าจะมอเตอร์ไซค์เบรกสู้มันไม่ได้นะมันเบรกได้อยู่อยู่ได้ดีกว่าแต่เนี้ย นี่คือยังไม่มืดมากเท่าไหร่แต่ผมเปิดไฟแล้วก็เนี่ยเห็นไหม มันก็ ยัง ยังไม่ถือว่าสว่างอย่างที่คิดนะครับแต่ว่าเราดูกลางวันแล้วเหมือนไฟมันจะสว่างนะแต่พอเปิดกลางคืนแล้วมันก็ ถามว่ามองเห็นไหมมองเห็น แต่ไม่ได้สว่างจ้าเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนั้นแต่ชอบอารมณ์มันดึง ยังไงรถแต่งมันก็ขี่ดีกว่านะครับ ดูแบตเตอรี่ก่อนนะ ตอนนี้ไปที่ แปดสิบ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอไฟมันก็มีตกลงมาบ้างนะ ถ้าใส่เกียร์สามนี่บิดยกล้อบิดขึ้นนะ ผมว่าอารมณ์เนี่ยเอาคุยแบบโม้ๆนะเดลโก้เดิมๆโดนนะ เอ้าจริงๆ เดลโก้ตัว Super Eight หรืออะไรเนี่ยวันวันนี้ผมก็มีทำหนึ่งคันถ้าให้ผมเทียบกับตัวนี้กับ Super Eight เนี่ยผมท้าเลยนะ Super Eight โดนเดิมๆแต่แต่งแล้วไอ้นี่โดน <laughs> อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเอาเป็นว่าสนุกสนุกนะครับโอ้ดึง เข้าเกียร์สามนี่เผลอไม่ได้เว้ยเข้าสองแล้วเข้าสามแล้วบางทีเผลอ ว้านี่ยังมีคนมาทำรถอยู่เลยเนี่ยเต็มอยู่ในโกดังผมเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมน่าจะย้ายไปเปิดร้านแล้วฮะเพราะว่าทำมาประมาณเดือนกว่าแล้ว นะครับ ทุกคนก็อยากจะแบบ นะขยับขยายมืดไปหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูความเร็วกันโอเค ปึ๊บ เอาละ ความเร็วความเร็วโอ้แปดสิบสามนะครับ สำหรับกล่องตัว อี เอ็ม ห้าสิบ ล้อแปดร้อยวัตต์นะครับรถตัวนี้มามืดมามืดอ่าดูไฟมันหน่อย สว่างสวายนะฮะ ผมไม่ได้ยึดโทรศัพท์ที่นู่นนะครับ แม็กดิสน่าจะเป็นคันนี้คันสุดท้ายของปีนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ารถผมไม่มีแล้ว นะครับรถหาทุกที่แล้วตอนนี้หาซื้อรถไม่ได้เดี๋ยวผมวิ่งหารถหลายที่มากเลยที่จะเอามาทำโมให้ลูกค้านะครับ โอเคนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับคันนี้แปดสิบสามครับ